กาแก้ปูนหมดแล้ว
ประมาณสิบห้าเนาะเนาะเพาะ เพิ่นสินั่งอยู่นี่บ่สวัสดีทุกคน
ก็พอ
หยาดน้ำจะก่อนเลยจังได้
ต้องยังเทศเทศอยู่นี่เนาะ
ตักบาตรแล้วก็
บรรยากาศ
นี่มันก็
ตักบาตรยัน
ไปต่ออีก รอดพัน
เลาะไป
โพสีแก้ว
อืม
มาพอแต่ว่า
แต่บ้านเฮาเนาะลงมา ป้าเย็นไผกระตุ้มว่าชันเนาะ
อเมริกานี่แหละ
วุ่นวาย เพิ่นมาออกมาอะไรนี่นะ
แล้วเราก็บอก
<laughs> รถไปเด้คันนี้เนาะ
อยู่ในอเมริกาเลย
คุ้นๆแต่ว่าบ่จื้อ
คนลาวเฮาเฮ็ดบุญมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนกระทั่งของมือนี่แหละ
คนยังมาบ่หลายซ้ำ
เฮ็ดบุญหลาย
ข้าวเนาะพละโลสองโล
คิดแต่ว่าเฮ็ดบุญนอกพุทธศาสนา
อียังแม่ข้าวปูให้บ่แล้วนะ
มันบอกข้าก็เฮ็ดบุญในศาสนา บุญในศาสนา
ให้นั่งอยู่เทิงหรือนั่งอยู่ลุ่มบัดนี้
หนึ่งทานไม้บุญสำเร็จโดยการให้ทาน สองศีลไม้บุญ
ไผก็ได้เข้ามัน
สามภาวนาไม้บุญสำเร็จโดยการเจริญ
บรรยากาศอีป้ากันเราก็ยายยายพัดซอง
โดยการค้นคว้ากันเฮ็ดนำทำงานทำบุญเฮ็ดคุณงามความดี หาปฏิทาน
ส่วนหลายก็สิได้ข้าวคนละโลสองโลเนาะส่วนหลาย บางคนก็ได้พักคือเฮาบักกล้วยน้ำน้ำเนาะ เฮาก็เอาปลาสิ้นปลาคาไก่ น้ำชองแพ็กอีก พักอีก ข้าวก็สี่โลเฮาเนาะว่าจะเอาห้าโลทุกอย่างเนาะ ทุกอย่างใหญ่ก็ บ่เห็น กำลังลงมาหลายๆคนเนาะ ครูบากันยังบ่ได้ออกมาซ้ำประมาณสิบห้าองค์บ่เพิ่นมามาแต่ละปีนะ บรรยากาศของของ เดี๋ยวใช้เบิ่งพระใหญ่โอ้โห เฮาก็หนาวเฮาก็บ่อยากย่างไปไกลเนาะ ส่วนหลายคนจะได้เข้าคนละโลแล้วก็ด้ามหนึ่งแพ็คเนาะ
คนลาวพากันเฮ็ดบุญน่ะมีแต่แต่มวลมีแต่แต่ซื่นทอด หาเหล่ามาเลี้ยงมาเพื่อกันกินเหล่า
แม่เฮาจะไปนั่งอยู่ไสบ่จักเลย กำลังลงมาหลายๆอุ้ยอากาศก็เย็นไปก่อน
ทอดอยู่ตามวัดตามว่า ทอดเรือหางบอก
เอากระเป๋าบ่มาถอกใส่นะพ่อ
ทอดเที่ยว ทอด
<laughs> โอ้ย มื้อนี้บ่ใช่เฮามาซอย เฮาพาไปการได้การเฮาแห่งไก่นะบ่ การเฮาไกลได้อพ่อเอ้ย จะต้องไปหาตัวช่วยได้สังกะลีอะเด้ อีพ่อก็หาตัวช่วย ขอเงินนำแม่ค้าไปซื้อกระเป๋ามันซะฮะ
ไปเซาเฮือนพ่อบ้าน
บ่และเที่ยวเอา
บ่แล้วเว้าไปว่ากินข้าวนั่น
กินข้าวอยู่โรงเรียนถือไปกินเอง
ก็เดี๋ยวไปหาลิ้นนำเขาเจ้าก็ได้
บ่แล้วไปสอนบ่ได้มีเวลาไปลิ้นเด้อ เพราะเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
พ่อฮักแม่ฮักเลยเฮ้ย
บ่แล้ว
จั่วบ่หรือไปหยัง
บ่ อันนั้นคน คนเลยนะหั่นน่ะ คนก็ยังว่า เดี๋ยวคือไอ้นก อ้าย ตัวเล็ก ตัวเล็ก ตัวนี้บ่หนาวบ่ อีฉันมุ เพิ่นเด้ เพิ่นตัวเล็กเด้ ตัวได้ยังอีกนะ ฮะ เองบ่ได้มาใส่บาตร เองมา เองมานั่น เองมาส่งอีแม่ กับเอาอันนั้น น้ำมากับข้าวเองนะ โตแล้วบ่ถือสาดมา หมอเมือเอาสาดนะเว้ย มันจัง เออ ไปนั่งโซนนั้นก็ได้ โตก็ได้ ก็ได้หลายเติบ ได้อยู่สองสอบเนาะพ่อเนาะ ข้าวเนาะ ข้าวนะ จบไว้เท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อ เดี๋ยวเฮาจะไปเวียกใหม่แล้วจ้า ในรถครูบากำลังมา โอ้ย โอ้ ทางนี้ได้บ่ ในใส่ว่าหมอกจะใส่ใส่เฮาน่ะ <laughs> บางทีเฮาก็จะเมือหาแพ็คก็ได้ เฮาหนัก
มึงจะไปงานหยัง
สิงานหยัง เมือปะไว้คนมาแล้วกินโลดหั่นน่ะ มันผัดคนแว่ดุ ไปนะแม่ สักกะลีมาเลย จัก เออ มาสองคัน สักกะลี ครูบายังบ่มา
ยังไง
อันนี้เพิ่นมาฮอดแล้ว ไปนะแม่ เจ้าขาย เจ้ายัง ยังดีนะ อู้
ใส่นมแพ็คน้อยนะบ่าว
เออ ครูบา ครูบาเพิ่นก็มาเนาะ ประมาณสิบปลายองค์นี่แหละ เพิ่นจะลงจากรถแล้ว เฮาคิดว่าสักกะลี นี่เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อ เพราะว่าเฮานุ่งส่งมาเนาะ เพราะเฮามาถวายข้าว